สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ไปจ้ะ ไปต่อกันเลยนะคะเนาะ ตี้เห็นแล้วพี่น้อง อู้ นี่ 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 เอาทางนี้ก่อน เอาทางไหนดี ทางนั้นก็แม่น ทางนี้ก็แม่น ไปสิ เอาทางนี้ก่อนย้อน อู้ เห็ดหนังไก่ก็แม่นย้อน ย้อน ย้อน This one เห็ดหนังไก่ไหม
Go look.
I go look, you look. If you see, you can tell me, okay? โอ้ พี่น้อง ป๊าด เห็ด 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 ยังบ่ได้ฮอด บ่ได้ฮอดอันป่าหิมะอยู่จ้ะ พริกซบ อย่า Vänta, vänta, honey. Vänta, vänta, vänta. โอเค เดี๋ยวตี้ไปเก็บเห็ดอันนั้นก่อนเนาะค่ะเนาะ ใจเย็นตี้เอ้ย เห็นเห็ดหลายก็เป็นจั่งซี้เด้อค่ะพี่น้องเอ้ย อาจจะบ่ เสียงอาจจะเป็นอันนี้แล้วค่ะเนาะ เสียงดังโบกเวกโวยวายเด้อจ้ะเด้อ ไปตี้ไปเก็บเห็ดอันนั้นก่อนค่ะ เห็ดหนังไก่ พี่น้อง FC เฮาอยากเห็นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮามาเก็บเห็ดมันปูนำก้นจ้ะ
Yeah, back stay here.
โอเค
You just go. I wait for you.
โอเค you wait for me. เอาไปจ้ะพี่น้อง ตีตาดีค่ะ เนี่ยเห็ดมันปูเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย ใช่ล่ะ เนี่ยเห็ดมันปู เดี๋ยวตี้เก็บเห็ดหนังไก่ก่อนจ้ะ จ้ะ เห็ดหนังไก่ จ้ะพี่น้อง เก็บเห็ดหนังไก่จ้ะ นี่เนาะ พี่น้องเฮาอยากเห็น เอาไว้เฮ็ดคลิปเก็บเห็ดหนังไก่ให้เบิ่งแหน่เด้อ แล้วตี้ก็จะลงให้เนาะค่ะเนาะ บางคนมักบ่คือกันจ้ะ บางคนก็มักเบิ่งเห็ดผึ้งหวานเนาะค่ะ เอ้ย โอ้ย โอ้ย แต่เห็ดผึ้งหวานมันก็เป็นตาสะออนอีหลีเด้อค่ะ ดอกเพอเวอร์เพเวเนาะ เอ้ย เบิ่งเด้อ ไป ตี้พาไปเก็บเห็ดมันปูต่อจ้ะ โอ้ย หนักพี่น้องเอ้ย มันปูตรงนี้หน่อยนึง นี่ค่ะ ตรงฝั่งทางนี้มันตรงข้ามกับป่าหิมะจ้ะ หม่องที่ตี้เคยเก็บกับว่ามันดุดกับพ่อใหญ่ตะกอนเนาะ ดอกเพิ่นก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ดอกบ่ใหญ่ ดอกบ่ใหญ่ก็แซ่บอยู่จ้ะ หนักหนักหนัก พ่อใหญ่ว่าให้ข้อยเอาตะกร้าไปไว้ในรถบ่ เอาไปถ่าย ตี้ว่าบ่เป็นหยังดอกติ อันนี้เอาค่ะ จ้ะพี่น้อง ไปเก็บนำพ่อใหญ่จ้ะ อยู่ไสล่ะย้อนอยู่ โอ๊ย ฮะ พี่น้อง อยู่ไสล่ะ โอเค
Here I will
ใส่ละโอ้ย <laughs> ตีนยางผิดทางพี่น้องอยู่นี่อยู่นี่โอ้ยย้อนเอ้ยย้อนเอ้ยย้อน
Very good sir.
อย่าโอ้ยพี่น้องสองจุดเบิ่งค่ะ เต็มตะกร้าเลยโอ้ย very nice very nice เบิ่งนะพี่น้อง เดี๋ยว I take picture ลิกกันนะ มาจ้ะเอายายเก็บมองหันตีเก็บมองนี่แป๊บหนึ่งเสร็จแล้วมีด มีดที่บ่เห็นจ้ะพี่น้อง You have my คณิป Stay here.
Nice one. Nice one. Lungkom.
ยาดมฝนตกพี่น้องเอาโอ้ยลม ลมคักเอาเก็บ
เก็บเก็บ
เก็บอาจจะไม่ได้เห็นดอกเห็ดไก่เด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย เอาความเร็วไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ลมแห้งแล้วค่ะ ลมแห้ง โอ้จะเสียทาง <laughs> จะเสียทางไหน
Busy, busy.
<laughs> จะเสียทางไหนก่อน ไม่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 ก็
Oh.
ฮะเมามา เมาเห็ด เมาเห็ดไหมไม่ก็ก้อนหลังไว้ค่ะ Stay in film.
Your finger stay in film, no problem. But I can hold you now.
Yeah, can hold you. Yeah.
เก็บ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 พี่น้อง เก็บเห็ดนำกันกับตีจ้ะ ขนาดบ่ได้ไปฮอดป่าหิมะได้นี่ เฮ็ดจั่งใดเอาเนาะ ปฏิโทปฏิทาง เห็ด โอ้โห วันนี้สิบ่อยากเว้าหลายดอกค่ะ <laughs> พี่น้องว่าเก็บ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  อย่าเพิ่งเว้า
This one lekker, let's stay.
ฮะ
Huh?
ฮะ Can do you think?
Yeah, I can do.
You can do, but not much. Because I know when I'm not gonna come back. <laughs> I'm not gonna come back, I think. I see. ใส่ถุงมือมาข้างเดียว โอ้ย
I think ฝรั่ง must take this one, too heavy for you. Huh?
อย่า เต็มตะกร้าแล้วจ้ะ ใหญ่ก็เป็นหวัดกิดกาดกิดกาดอยู่ พี่น้องว่าเว้าก็เว้าไปโลด ขออย่างเดียวแต่อย่าร้องเพลงว่าซั่น <laughs> People say I can talking but not can sing.
Oh, no. <laughs> You not sweet voice? Huh?
<laughs> I not can sing only, say. บางเทื่อก็อยากเอาเสียงเป็นหมู่เนาะจ้ะเนาะ สวยไหม สวยงาม สวยงาม เอา งามพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ดอกเห็ดติ <laughs> แจ็คโก้ แจ็คโก้ แจ็คโก้
Flower today also? Yeah.
สวย
Yeah.
สวย ฝรั่ง ฝรั่งเก็บไหม ไม่เก็บ
ฝรั่ง make a movie.
<laughs>
Very easy.
ฝรั่งสบาย
It take much faster when you use two hands.
Yeah.
You make more clean. Very good.
Very good. พี่น้อง พี่น้อง ดอกเห็ดตีเพิ่นเวอร์เวินเวอร์ เบิ่งดูล่ะ <laughs> Careful.
Yeah, it's okay.
What you think this someone something eat? Like
No, no, แก or something step on it.
Oh, not eat แกะ เอ้ย
Someone eat, but someone not learn how to eat this. So it depends. Yeah. Some แก eat, but then they must learn from mother to eat this.
ชุบ
But this place look like they not eat. They only like grass. And เข็ม also they very must have. And they ding dong if you come with bøtta. Bucket.
Yeah.
They think you have เข็ม or something good for
<laughs> Today not talking. <laughs> You talking.
<laughs> I have time to talking. I filming you.
เห็นบ่ ผู้ใดจับกล้องผู้นั้นนะคะ เว้ามื้อนี้ <laughs> พี่น้องว่า <laughs> ที่เว้าหลาย <laughs> มื้อนี้พ่อใหญ่เว้าแทน <laughs> ว่า <laughs> มื้อนี้พ่อใหญ่ยอนเว้าแทน โฆษกเด้อค่ะมื้อนี้ พ่อใหญ่ยอนเป็นโฆษก You see my hand, I see my head ไหมนี่
See two hand.
<laughs>
A little bit of your sexy jeans, huh? Sometime, if you move too fast, huh?
Okay, I must do slowly with me.
<laughs>
You see my very, very fast? If I do very fast, you must tell me. But people are not gonna see if I do too fast. You must tell me.
ติ๊กก็จะ
Pa!
ปะ
Go. Pa.
Go. ปะ Take.
This one
เห็ดหนังไก่จ้ะเนาะ
Same luang.
เห็ดหนังไก่ โอ้ เอาจังได๋เนาะบัดนี้ โอ้ย ปาดเหง้าเพิ่นอยู่พุ้นพี่น้องเอ้ย โอ้โห ชึบ ปาด ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา พี่ โอ้ เพิ่นมีหลายดอกอยู่นำกัน ไป ที่ไหน
Olivenbrun kamfersopp.
อ๋อ
This one the same we find this luang, you know.
โอเค เก็บ อร่อย
This one very อร่อย Yeah, a little bit, but it's okay.
ไป
Yeah.
โอเค พ้ออีกแล้วจ้ะ กล้องติ๊กเป็นใหญ่ๆ โอ้ พ่อใหญ่ลาวซูม โอ้ เมื่อกี้พ่อใหญ่ลาวซูม ติ๊กว่าเห็ดติ๊กคือดอกใหญ่ ดอกใหญ่ จ้ะ จ้ะพี่น้อง เจออีกแล้วค่ะ Yeah, I see. Big. Yeah. อู้ นี่ไง พี่น้อง ข้างล่างก็แม่นจ้ะ นั่น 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 นั่น
This one I want to show you.
โอเค เก็บ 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 มันเป็น busy อันนี้ว่ามือ นี่ สกปรกแน่เด้อจ้ะเด้อ ดอกเห็ดงามเนาะ ดอกเห็ดกีอ่อนซ้อนคักค่ะ บ่ได้ฮอดป่าหิมะเฮาอยู่จ้ะ กำลังอ่อมอยู่ แต่อันนี้หมุนเฮาก็บ่เอา เสียงอีหยัง ป่าหิมะเรายังมีอีกเยอะเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เนี่ยเก็บถ่าตรงนั้นแล้วค่ะ น้อง อุ้ย ดอกกำลัง perfect size เลยยอด This size very perfect. Little bit old.
No, no, no. It's okay. I'm gonna fill up this side of
Okay.
It's gonna be heavy.
Okay. Yeah, little bit old.
I need to exercise, you know.
Okay.
Very good for me, eh?
เป็นไงก็สิเอาเห็ดไปถ่ายในรถค่ะ มันหนักแล้วว่ะ มันหนัก มันหนักพี่น้อง มันได้น้ำเยอะ พี่น้องจ๋า มันได้น้ำหลายค่ะ ได้น้ำหลาย เลือกเอาเนาะจ้ะเนาะ พี่ค่ะ มันหลายอยู่พี่น้องเอ้ย แต่มันได้น้ำหลาย เฮาก็บ่เอาไปค่ะ มันหนัก มันหลายแฮง พี่น้องก็สิเสียดายนำตีเนาะจ้ะ แต่ว่ามันหนักตีค่ะพี่น้อง เอาย่างไกลค่ะ บ่แม่นหยังดอก เรื่องของเรื่อง เป็นไงเราต้องย่างขึ้นอีกรอบหนึ่งสองรอบ ชุบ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  You think come back? No, I think it's not gonna come soon.
Come be our friend.
เอาไว้ แต่มันน้อยเอาไว้ คนอื่นเขาเก็บนำก้นจ้ะ เพื่อเขาเจ้ามายิงนกยิงสัตว์ เขาเจ้าเก็บไปกินนะคะ
Take cat come here, okay? You want big one or you want small one?
I want big one. Where I can stay. It's good.
I'm gonna show you.
Okay.
If you go for him, now you take small.
Okay. I go him up here first, okay? I can walk. ตีสิย่าง ให้พ่อใหญ่เอาตะกร้าไปถ่ายไว้ในรถ แล้วตีก็สิย่างขึ้นป่าหิมะคนเดียวก่อนค่ะ
Take this one, I take better when I come back.
โอเค
You done better.
ไป เดี๋ยวจ้ะ
So you want big one?